ข้าพเจ้า และครอบครัว ขอตั้งจิตอธิษฐาน ขอร่วมสร้างบุญบวชพระในครั้งนี้ ร่วมกับต้นบุญ และเจ้าภาพ ผู้ร่วมบุญทุกท่าน ขอให้อานิสงส์ผลบุญที่ข้าพเจ้าและครอบครัวได้กระทำในครั้งนี้ ส่งถึงดวงจิตวิญญาณ ทั้ง 31 ภพภูมิ ประกอบด้วย อรูปพรหม 4 รูปพรหม 16 เทวดา 6 โลกมนุษย์ 1 สัตว์เดรัจฉาน 1 เปรต 1 อสุรกาย 1 และนรก 1 รวมทั้งหมดมี 31 ภพภูมิ ขอให้ทุกดวงจิตได้รับผลบุญผลกุศลทั้งหมดนี้ เหมือนดั่งพวกท่านได้ทำด้วยตัวเองทั้งหมด และขอให้ผลบุญที่ข้าพเจ้าได้สะสมมา ตั้งแต่อดีต ปัจจุบัน และในอนาคตกาล ส่งไปถึงทุกดวงวิญญาณ ที่ปรารถนาบุญ เพื่อนำไปต่อยอดบุญที่ปรารถนา หากต้องการทรัพย์ไปสร้างกุศลในภพชาติปัจจุบัน ก็ขอให้ได้ทรัพย์สมปรารถนา ขอให้คิดทำการงานสิ่งใดที่ดีงาม อยู่ในศีลธรรมอันดี สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ด้วยพลังบุญที่ข้าพเจ้าได้อุทิศให้กับพวกท่านทั้งหลาย ขอให้ข้าพเจ้า และครอบครัว รวมทั้งพวกท่านทั้งหลาย จงมีดวงจิตที่สว่าง และได้เดินทางไปสู่ภพภูมิที่ดีกว่าเดิม ขอให้มีร่างกายที่แข็งแรง เพื่อได้สร้างกุศลต่อไป ไม่ว่าคิดจะทำสิ่งใด ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้บุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในครั้งนี้ ส่งผลให้ทุกดวงจิตใน 31 ภพภูมิ มีความสุขกาย สบายใจ ทั้งทางโลก และทางธรรม ขอให้สามารถเข้าสู่เส้นทางโพธิญาณ เพื่อบรรลุมรรคผลนิพพานในกาลอันควรด้วยเทอญ สาธุ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดหัวใจ คอมเมนต์ และแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ